ก็สรุปหลังเกมครับทีมชาติไทยครับพ่ายแพ้กับอเมริกาไปหนึ่งต่อสามเซตนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเกมเกมนี้เป็นเกมที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทำผลงานได้ดีพอสมควรเลยนะเซตที่หนึ่งเนี่ยแพ้ไป ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด นะครับเซตที่สองเราชนะนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ครับและเซตที่สามเนี่ยครับเสียดายมากๆเราแพ้ไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด และเซตที่สี่ครับเซตนี้ต้องยอมรับว่าเรายุบไปพอสมควรนะครับส่วนทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ตามมาตรฐานของเขานะเอาชนะเราไปได้ เราแพ้ไปเนี่ยสิบห้าต่อยี่สิบห้านะครับซึ่งโดยรวมแล้ววันนี้เราพูดภาพกว้างๆก่อนนะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยทำผลงานได้ดีมากเซตหนึ่งเซตสองเซตสามนะครับถือว่าเราเล่นกับอเมริกาได้ดีเลยนะครับมีมาตรฐานที่ดีในเกมรับที่ดีเกมรุกที่ดีนะครับแต่ก็ต้องพูดกันตรงๆว่าพอมันเล่นกันไปแล้วเนี่ยทีมชาติไทยของเราเนี่ยเซตแรก เราเล่นไปถึงดิวนะเราแพ้ไปยี่สิบหกต่อยี่สิบแปดแล้วพอเราเสียเซตแรกไปเนี่ยโอคิดว่าเราจะเป๋ด้วยซ้ำนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าเซตที่สองเนี่ยเราฮึดแรงใจกลับมาเอาชนะไปได้นะครับแล้วเซตที่สามเนี่ยเราก็แพ้อเมริกาไปแบบน่าเสียดายอีกเพื่อนๆยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ดโอ๊กว่าตรงเนี้ยมันทำให้ขวัญและกำลังใจของนักกีฬาไทยเนี่ยมันถดถอยแล้วมันไปบวกกับทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยเขาก็มีแรงขึ้นมาเลยเพราะว่าเซตที่มันสูสีสูสีเนี่ยแล้วฝั่งไหนชนะดิวเนี่ยครับเพื่อนๆมันจะทำให้อีกฝั่งนึงเนี่ย ใจคอห่อเหี่ยว ส่วนทางด้านของทีมที่ชนะเนี่ยก็มีกำลังใจมากขึ้นนะครับมันเลยส่งผลให้เซตที่สี่เนี่ยเราก็ drop ลงไปจริงๆนะครับก็ต้องยอมรับกันว่าวันนี้สหรัฐอเมริกาทำผลงานได้ดีกว่าเรานะครับแล้วเราก็แพ้ไปหนึ่งต่อสามแบบน่าเสียดายนะครับแต่ถ้าเรามองกันจริงๆแล้วเนี่ยโอเคแหละอาจจะมีการเศร้ามีการเสียใจกันบ้างนะครับเพราะว่าสถานการณ์ของทีมชาติไทยตอนนี้มันจำเป็นจริงๆในทุกๆแต้มและในทุกๆชัยชนะ เราจำเป็นที่ต้องเก็บแต้มให้ได้อย่างวันนี้เจออเมริกาถ้าเราได้สักสองเซตเนี่ยเราก็จะได้หนึ่งแต้มนะต่อให้แพ้มันก็ยังโอเคหน่อยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าพอสถานการณ์เราพ่ายแพ้แบบนี้มันเลยทำให้พวกเราเนี่ยค่อนข้างที่จะกังวีกังวลกับเรื่องการตกชั้นนะครับแต่ถ้าเราตัดในเรื่องของ โอกาสการตกชั้นอะไรออกอะไรแบบเนี้ยเกมเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่เราเนี่ยทำได้ดีพอสมควรเลยซึ่งในมุมของโอ๊กเนี่ยขอให้เรารักษาฟอร์มการเล่นในเซตหนึ่งเซตสองเซตสามไว้ให้ได้นะครับแล้วก็ เล่นกับเยอรมันนะครับถ้าเล่นด้วยฟอร์มเซตหนึ่งเซตสองเซตสามเนี่ยโอ๊กว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยน่าจะสู้กับเยอรมันได้ดีอ่ะไม่ได้บอกว่าจะชนะหรือแพ้นะแต่โอ๊กมองว่าเราน่าจะสู้กับเยอรมันได้ดีอย่างแน่นอนนะครับคือรักษาฟอร์มการเล่นไว้ให้ดีที่สุดนะครับณตรงนี้นะส่วนในเรื่องของสถิตินะครับโอ๊กก็อัปเดตเวลาเนี่ย เก้าโมงสามสิบสองนาทีนะครับ สถิติเนี่ยการโจมตีของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยโจมตีไปหกสิบเจ็ดนะของเราโจมตีไปห้าสิบหกนะครับเขาดีกว่าเราชัดเจนนะตรงนี้นะครับเกมบล็อกครับอเมริกาบล็อกไปสิบเราบล็อกไปเจ็ดโอ๊กว่าเกมบล็อกเราไม่ขี้เหร่นะวันนี้บล็อกไปเจ็ดถือว่าโอเคเลยนะส่วนอเมริกาบล็อกสิบก็อันนี้เขาก็ดีกว่าเราอยู่แล้วนะครับการเสิร์ฟ ace ครับอเมริกาเสิร์ฟ ace ไปสามเราเสิร์ฟ ace ไปสองก็ถือว่า ไล่เลี่ยกันถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับส่วนในเรื่องของการทำผิดพลาดเนี่ยทางอเมริกาเนี่ยพลาดไปยี่สิบหกแต้มนะเราพลาดไปยี่สิบเอ็ดแต้ม ก็ถือว่าเป็นลักษณะที่เราดูดีกว่านะครับในการทำ error เนาะเราก็ไม่ได้ error เยอะกว่าเขานะครับเขา error เยอะกว่าเราคะแนนโดยรวมแล้วเนี่ยเขาหนึ่งร้อยหนึ่งแต้มเราเก้าสิบเอ็ดแต้มนะครับการขุดวันนี้เราขุดไปหนึ่งร้อยสิบสี่นะเราขุดได้ดีนะครับอเมริกาขุดไปเก้าสิบเจ็ดอาจจะไม่ได้ ดีเท่าไหร่แต่เขาก็ไปเน้นในเรื่องของการโจมตีแล้วก็เกมเกมบล็อกเอานะครับที่ทำให้เขาได้แต้มเขาก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องขุดอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆส่วนในเรื่องคะแนนรายบุคคลวันนี้ครับหนูบีมพิมพิชยากกรำครับโอ้โหต้องบอกว่าผลงานดีจริงๆนะครับวันนี้เนี่ยบีมเนี่ยทำไปยี่สิบแปดแต้มนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบหกจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับรองลงมาเป็นน้องเฟิร์นวลิศลาศรีทาเลิศน้องเฟิร์นเนี่ยเก้าแต้มนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเฟิร์นมีสองเซิร์ฟ ace น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็โมเมวันนี้เก้าแต้มนะครับโมเมวันนี้ถูกโยกมาในตำแหน่งหัวเสานะก็ต้องบอกว่ามีบางจังหวะที่โมเมก็ทำได้ดีบางจังหวะก็อาจจะต้องไปเพิ่มเติมอะไรก็ว่ากันไปก็ให้กำลังใจโมเมครับเพราะว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งที่ challenge ท้าทายพอสมควรในตำแหน่งหัวเสาเนาะส่วนวันนี้ครับแนนเจ็ดแต้มนะครับน้องไก่วิมลรัตน์หกแต้ม ถือว่าผลงานก็ถือว่าโอเคนะแนนเนี่ยจะไปโดดเด่นในการโจมตีนะครับโจมตีไปหกบล็อกไปหนึ่งส่วนไก่เนี่ยบล็อกไปสามโจมตีไปสามมาถือว่าไก่ก็บล็อกใช้ได้นะอ่าแล้วก็มีทางด้านพรพันธ์ครับมีไปสามแต้มเช่นเดียวกันนะผู้มีหลอกจังหวะบอลสองเพียวสองแต้มนะครับแล้วก็ออมสินหนึ่งแต้มนะครับส่วนฝั่งของอเมริกาเนี่ยสกินเนอร์ครับแน่นอนครับยี่สิบสองแต้มครับแล้วก็ทางด้านของเอเลตันนะครับสิบเก้าแต้มเลดเก้สิบแต้มครับโดยรวมแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาค่อนข้างที่จะทำผลงานได้เสถียรนะครับแล้วก็ ตัวผู้เล่นเขาเนี่ยถามว่ามันเป็นชุดที่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมเนี่ยโอ๊กว่าเป็นชุดใหญ่เขานะแต่อเมริกาต้องยอมรับว่าผู้เล่นเขาเนี่ยสามารถทดแทนกันได้ในหลายๆตำแหน่งไง มันเป็นชุดเต็มของเขาก็ว่าได้แหละครับซึ่งทีมชาติไทยของเราก็เต็มที่แล้วครับในการเจอสหรัฐอเมริกาในวันนี้ซึ่งอย่างที่โอ๊กก็ยังย้ำเสมอครับเราเก็บในเรื่องฟอร์มการเล่นเนี่ยใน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 เซตที่หนึ่งเซตที่สองเซตที่สามเก็บไปให้ได้ไปเล่นกับเยอรมันเนี่ยโอ๊กว่าเรามีลุ้น แต่ว่าจะชนะหรือแพ้อะไรเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าขอให้รักษาฟอร์มการเล่นไปให้ได้นะครับและที่สำคัญก็คือโอ๊กมองว่าสิ่งที่เราต้องเพิ่มเติมเลยคือเรื่องลูกเสิร์ฟนิดนึงเพื่อนๆคือเราอะ เสิร์ฟค่อนข้างที่จะแอบมีปัญหาในแต้มจังหวะสำคัญสำคัญนะครับอย่างวันนี้เราก็เสิร์ฟเสียไปหลายแต้มอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวโอ๊คขอนับนิดนึงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เราเสิร์ฟเสียไปสิบสองแต้มอ่ะเพื่อนๆ <coughs> พบว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับเราอาจจะต้องแก้ในเรื่องของการเสิร์ฟเสียนิดนึงนะครับคือวันนี้ถ้าเสิร์ฟเสียสักหกแต้มอ่ะอ่ะโอ๊กว่ามันก็ยังจะพอลุ้นพอทำอะไรได้บ้างแต่เราเสิร์ฟเสียไปสิบสองแต้มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับซึ่งโปรแกรมการแข่งขันในนัดถัดไปนะครับทีมชาติไทยเนี่ยจะเจอกับทางด้านของเยอรมันนะครับคืนนี้ตีสี่เพื่อนๆ คิดเอาง่ายๆคืนนี้ตีสี่นะไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับตอนนี้เก้าโมงประมาณเก้าโมง ครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็ตีสี่เดี๋ยวเจอกันครับไทยกับเยอรมันเราจะพักไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อนๆเนี่ยคือสิ่งที่โอ๊คมองว่าทีมชาติไทยของเราก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเพราะว่าเยอรมันแข่งไปเมื่อคืนนี้เขาแข่งเร็วไงเขาแข่งประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆอะไรประมาณนี้ส่วนเราเนี่ย ยาวๆกันไปนะครับกับอเมริกาเพิ่งแข่งจบตอนเก้าโมงครึ่งอะไรแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเสียเปรียบในเรื่องของเรี่ยวแรงในเรื่องของอาการพักอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับรอลุ้นรอเชียร์กันต่อไปนะครับซึ่งวันนี้ทีมชาติไทยถ้าเราจะมองถึงสิ่งที่เราทำได้ดีนะผมมองว่าวันนี้บีมพีคมากๆทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับซึ่งผมมองว่าตัวบีมพีคเนี่ยอาจจะโดนจับในเกมของสหรัฐไอ้ในเกมของเยอรมันในเกมสหรัฐเนี่ยโอ๊กว่าบีมเนี่ยเอาตัวรอดได้ดีนะครับส่วนในเกมเยอรมันเนี่ยอาจจะโดนจับเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวเสาแล้วก็บอลเร็วอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องช่วยกัน ช่วยให้เต็มที่ช่วยบีมสักนิดนึงนะครับโอ๊กว่าก็เราก็น่าจะอย่างน้อยโอ๊กเชื่อว่าเราน่าจะแบ่งเซตจากทางฝั่งของเยอรมันได้และจะไปลุ้นถึงชนะเลยหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับในเรื่องของการสรุปหลังเกมนะครับอ่ะOaker ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเนี่ยก็สามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะครับเพื่อนๆเอ้าส่วนในเรื่องโอกาสตกชั้นนะเดี๋ยวพูดกันสักนิดนึงลืมไปเลยเพื่อนๆโอกาสในการตกชั้นของเราเนี่ยสถานการณ์ยังคงเหมือนเดิมเพื่อนๆเพราะว่าทีมชาติไทยเราก็อยู่อันดับสิบเจ็ดเกาหลีก็อยู่อันดับสิบแปดเหมือนเดิมครับยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ยังสุ่มเสี่ยงเหมือนเดิม <laughs> นะครับก็เอ้าขอสักหนึ่งแมตช์นะครับถ้าทีมชาติไทยสามารถเก็บชัยชนะได้อีกสักหนึ่งแมตช์เนี่ยโอกาสในการลอกตกชั้นเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นมากๆเลยนะครับเอาเป็นว่า เชียร์ทีมชาติไทยกันเต็มที่นะครับอ่ะ Oaker ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ